วิชาญ สดแสงจันทร์ ประธานทีมรวมดาราแฟนคลับสวาทแคท นักเตะเป็นโอกาสอันดี เด็กๆจะได้รับเทคนิค การยินดีน่าชื่นชมมากนะคะแล้วก็จะเป็น เป็นการสร้างที่อยู่ในชุมชนณที่นี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ แล้วก็ขอขอบด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณทางทีมงานเป็นอย่างยิ่งนะคะขอขอบคุณและยินดีต้อนรับ
ทุกคนแล้วก็แฟนของสวัสดิ์แคทที่อยู่ ที่บ้านหนองยะลักษ์นะครับก็ไปเชียร์อยู่หลังมอกันนะท่านก็ปรึกษาผมผมก็ปรึกษากับทีมแฟนคลับสวัสดิ์แคทนะฮะ เราก็กะจะมาเออแค่เอามามอบให้เด็กๆนะแล้วก็เตะบอลกันเด็กๆสนุกไปมาไปด้วยเป็นนักเตะเราเนี่ยคือเขามาจากอะคาเดมี่เลยนะตอนนี้ติดเรื่องนี้ไหนๆก็น้องๆเนี่ยมีทั้งผู้รักษาประตูกองหน้ากองหลังกองกลางมีหมดแล้วก็ทีมสตาฟจากแฟน
จริงนะฮะยอมรับว่าน้องลูกหลาน นะฮะมีแต่หล่อแล้วก็เก่งด้วยนะสิบเก้าปีนะโปรซีของเรา อยู่ทางนายกวันนี้ ยังไงครับเชิญนะครับเชิญพี่น้องท่านนะถ่ายรูปร่วมกันนะครับผม เชิญนะครับผมของสมัครตามนะครับแต่ดีทั้งสองนะ น้องนักกีฬาของเรานะครับเป็นแฟนคน น้องน้องเอาคนไลค์คนชกคนไลค์นะคนไลค์นะฮะโอเคมา ร่วมกิจกรรมนี้วันนี้เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากนะครับผม ชนะเลิศนะฮะเป็นชุดใหญ่ของเราของเอฟซีเราชนะเลิศฟุตบอลคนอยู่ที่เทศบาลแต่ติดโควิดมันเตะไม่ได้ ผมนับนับก่อนนับก่อนผมนับหนึ่งสองประเทศไทยนะ โอเคนะนะฮะนับหนึ่งสอง
โอเค เออ เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาก็จะไปเก็บภาพครับ ขอบคุณทางเอซีทีวีครับติดตามทำข่าวให้เอาพี่พี่ครับแล้วเดี๋ยวทางพี่พี่นักเตะแล้วก็ พี่แฟนคลับก็จะ เดี๋ยวจะสอนครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเดี๋ยวจะให้แยกพี่ก็จะสอนให้นะว่าพื้นฐานการรับต้องรับยังไงนะ แล้วก็การเพราะว่า เวลา เราวันนี้เรามีแข่งขันที่สนามแปดสิบด้วยมีโจทย์สำคัญนะครับเดี๋ยวทางนักเตะ
ช็อตเดียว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 
อีกช็อตครับเด็กครับทงทงทงบวกหน่อยทงหนักเออเลยว่ามีแฟนคลับที่นี่เห็นทักกันไปผมก็ดีใจมากเลยครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
หนึ่งน้องน้องโก้ คนที่สาม น้องนะ น้องนัทอยู่ไหนลูก ขออยากเป็นลูกสาวสิ น้องอะไรเรา ชู เดี๋ยวไล่ทีละคนทีละคนนะเดี๋ยวถามชื่อทีละคน หนึ่งโคราชหนึ่งขอนแก่น